เด็กชายตัวเล็กเดินขายขนมปังกลางตลาดด้วยท้องว่างเปล่า แต่ใครจะคิดว่าในวันธรรมดาธรรมดาวันนั้น เขาจะบังเอิญเจอชายแปลกหน้าที่แท้จริงแล้วคือพ่อแท้ๆของเขาเอง พ่อที่หายไปกลับมาในวันที่เด็กไม่เคยต้องการ และความลับที่ถูกซ่อนเอาไว้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดกาล หนุ่มน้อยเดินตากแดดกลางตลาด มือเล็กกำขนมปังอบร้อนในตะกร้าไม้ไผ่ กลิ่นหอมลอยคลุ้งแข่งกับกลิ่นปลาย่างและน้ำปลาร้าจากแผงข้างทาง เสียงผู้คนเจ้ยแจ้ว เสียงเหรียญกระทบกันในกระปุกเงินของพ่อค้าแม่ค้า เขาร้องเรียกเสียงแหบแต่เต็มไปด้วยความหวัง ขนมปังร้อนๆจะใครสนใจบ้างครับ เหงื่อหยดลงใบหน้า แสงแดดแผดเผาจนพื้นถนนร้อนจัด เท้าเล็กเปลือยเปล่าบนทางคอนกรีตที่เต็มไปด้วยฝุ่น เขากัดฟันยิ้มสู้แม้ท้องยังว่างเปล่า จนกระทั่งสายตาเขาสะดุด รถหรูสีดำมันวาวจอดข้างตลาด ประตูเปิดออกชายร่างสูงในชุดสูทหรูเดินลงมา รองเท้าหนังเงาวับสะท้อนแดดแสบตา หนุ่มน้อยก้าวช้าๆเข้าใกล้ หัวใจเต้นแรงเกินควบคุม เขายื่นขนมปังไปตรงหน้า เสียงสั่นพร่าเล็กน้อย คุณลุงครับรับขนมปังหน่อยไหมครับ ชายในสูทหันมา แววตาคมจ้องสบกับดวงตาเล็กใสซื่อ ทันใดนั้นบางสิ่งไหววูบในอกชายผู้นั้น ลมหายใจเขาสะดุดใบหน้าขาวซีดลงทันตา หนุ่มน้อยไม่เข้าใจ แต่ความเย็นวูบวิ่งผ่านสันหลัง มือที่กำตะกร้าสั่นน้อยๆ เขารู้สึกถึงความกดดันในอากาศรอบตัว เสียงตลาดที่เคยดังกลับกลายเป็นเหมือนถูกกลืนหาย ชายคนนั้นยกมือสั่นขึ้น สายตาไม่อาจละไปจากเด็กน้อยตรงหน้า เหมือนภาพเงาของใครบางคนเมื่อหลายปีก่อนหวนกลับมา หนุ่มน้อยขมวดคิ้ว ในใจสั่นไหวอย่างไม่รู้เหตุผล เขารับรู้ถึงความแปลกประหลาดในสายตาของชายแปลกหน้า ทั้งอบอุ่นทั้งเจ็บปวดปะปนกัน ชายในสูทกระซิบเสียงเบา เกือบจะไม่หลุดออกมาเป็นคำ ลูกทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ หัวใจหนุ่มน้อยหยุดเต้นไปชั่วขณะ เลือดในกายเย็นเฉียบ โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน เขายืนตัวแข็งไม่รู้ว่าควรหนีไปหรือถามต่อ ริมฝีปากหนุ่มน้อยแห้งผาก เขากลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก สายตากระพริบทีราวกับพยายามปลุกตัวเองจากความฝัน เสียงรถในถนนยังดัง เสียงผู้คนยังคงเจรจาซื้อขาย แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นเสียงเบลอห่างไกล เหมือนโลกเหลือเพียงเขาและชายตรงหน้า มือเล็กกำขนมปังแน่นจนแตก เศษขนมปังร่วงหล่นกระจายบนพื้นฝุ่น ลมร้อนพัดผ่านแต่ตัวเขาสั่นสะท้านเหมือนยืนท่ามกลางพายุ คุณพูดว่าอะไรนะครับ เสียงเด็กน้อยแต่พร่าราวกับจะร้องไห้ ดวงตากลมโตสั่นระริกไม่กล้าสบตรงๆ ชายในสูทก้าวเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมราคาแพงแผ่กระจาย แตกต่างจากกลิ่นเหงื่อและขนมปังที่คุ้นเคย เขาก้มลงใช้มือที่สั่นแตะไหล่เด็กเบาๆ พ่อเอง คำสั้นๆที่ทำให้เลือดหนุ่มน้อยสูบฉีดแรง หัวใจเต้นจนแทบทะลุออกมา หูอื้อจนแทบไม่ได้ยินเสียงอะไรอีก ภาพใบหน้าแม่ที่เคยร้องไห้ยามค่ำคืนแล่นวาบเข้ามา เสียงคร่ำครวญที่เขาไม่เคยเข้าใจเริ่มดังขึ้นในความทรงจำ ทุกเศษเสี้ยวต่อกันจนชัดเจน หนุ่มน้อยถอยหลัง เท้าเปล่าเหยียบเศษขนมปังแตกละเอียดบนพื้น ความรู้สึกเจ็บแปลบแล่นเข้าสู่ส้นเท้า แต่เขาแทบไม่รับรู้ สายตาเด็กเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและสับสน ขณะเดียวกันแววตาของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความผิดบาป ความเงียบที่ถาโถมทำให้บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ชายในสูทสูดหายใจลึก แววตาเต็มไปด้วยน้ำใสเอ่อคลอ เขาเอื้อมมือเหมือนอยากกอดแต่กลับหยุดค้างกลางอากาศ พ่อขอโทษ เสียงทุ้มสั่นพร่าแผ่วเบาราวกับจะขาดหาย พ่อเคยทิ้งแม่ของลูกไป เพราะความโง่เขลาและความกลัว หนุ่มน้อยยืนนิ่ง สมองตื้อราวกับหยุดทำงาน คำพูดนั้นทิ่มแทงลึกลงหัวใจเล็กๆ ดวงตาแดงกับน้ำตาคลอโดยไม่รู้ตัว ร่างกายสั่นสะท้าน ความหนาวแทรกซึมเข้ามาแม้อากาศยังร้อนจัด เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนตรงหน้าถึงต้องปรากฏตัวในวันที่เขาแทบไม่มีแรงเดินขายขนมปัง ทำไมตอนแม่ร้องไห้ทุกคืนคุณไม่อยู่ เสียงเด็กน้อยแตกหักดังก้องกลางความเงียบของตลาด ผู้คนเริ่มหันมามองแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ เหมือนฉากที่โลกกักขังเพียงสองชีวิตไว้ด้วยกัน ชายในสูทเม้มปากแน่น เส้นเลือดที่ขมับปูดชัด หัวใจถูกบีบจนเจ็บแปลบอกเขายืนเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แต่ดวงตายังไม่ยอมละจากลูกชายแม้เพียงเสี้ยววินาที หนุ่มน้อยก้าวถอยหลังอีกครั้ง ฝุ่นผงฟุ้งขึ้นจากพื้นถนน เสียงรองเท้าหนังของชายคนนั้นขยับตาม บรรยากาศตึงเครียดจนเหมือนอากาศหยุดไหลเวียน หนุ่มน้อยหายใจถี่ หน้าอกเล็กกระเพื่อมแรงเหมือนกำลังจะขาดอากาศ เขายกแขนบังตัวเองไว้สายตาเต็มไปด้วยความระแวง อย่าเข้ามา เสียงสั่นสะท้านแต่แข็งกร้าวกว่าที่เคย ผู้คนรอบข้างหยุดนิ่งเหมือนถูกตรึง ตลาดที่คึกคักกลับเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจ ชายในสูทยืนนิ่ง มือยังคงเอื้อมไปแต่ไม่กล้าแตะต้อง เขากลืนก้อนแข็งลงคอดวงตาแดงจัด ลูกพ่อแค่อยากแก้ไขทุกอย่าง หนุ่มน้อยส่ายหัวแรง น้ำตาไหลอาบแก้มร้อนเผา ทุกอย่างมันสายไปแล้ว คำพูดนั้นออกมาด้วยความเจ็บปวดเกินวัย ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องของแม่ค้าข้างทางดังลั่น ใครบางคนวิ่งชนโต๊ะล้ม ถุงพลาสติกและผลไม้กระจายเต็มพื้น เสียงดังทำให้บรรยากาศตึงเครียดปะทุขึ้นเหมือนระเบิด หนุ่มน้อยสะดุ้ง หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมา เขาหันหลังวิ่งหนีไปตามตรอกแคบที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวปลาและควันธูปจากศาลเล็ก ฝุ่นคลุ้งเข้าตาเขามองไม่ชัดน้ำตายิ่งพร่ามัว ชายในสูทตะโกนตาม เสียงดังจนผู้คนขนลุก ลูก หยุดก่อน แต่เสียงนั้นกลับเต็มไปด้วยความสิ้นหวังมากกว่าคำสั่ง ฝีเท้าของเด็กกระทบพื้นทีเร็ว หัวใจทั้งสองดวงวิ่งตามกันไป หนึ่งเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อีกหนึ่งเต็มไปด้วยความผิดที่ไม่อาจชดใช้ ตรอกแคบมืดสลัว ผนังปูนชื้นเย็นชิดใกล้ทั้งสองข้าง กลิ่นอับผสมควันธูปคลุ้งจนแสบจมูก หนุ่มน้อยวิ่งจนขาแทบไร้แรง เสียงหัวใจดังกลบทุกอย่าง เหงื่อไหลเข้าตาแสบจนต้องปาดออกลวกๆ แต่เขายังไม่หยุด เสียงรองเท้าหนังตีก้องตามหลัง ดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ สะท้อนก้องในตรอกเหมือนเงาตามล่า ทุกก้าวยิ่งกดดันจนหายใจแทบไม่ทัน หนุ่มน้อยหันขวับ เหลือบมองเงาสูงใหญ่ที่ไล่ตาม ความกลัวแล่นขึ้นจนแขนขาสั่นระริก เขาสะดุดก้อนอิฐเก่าล้มลงกระแทกพื้นแรง เจ็บแล่นไปทั้งแขน เสียงขนมปังที่เหลือหล่นกระจาย ก้อนเล็กๆกลิ้งไปหยุดตรงปลายเท้าของชายในสูท ชายคนนั้นหยุดชะงัก ยืนมองภาพเด็กที่นอนหอบน้ำตาเปรอะใบหน้า ขนมปังแตกละเอียดเกลื่อนราวกับเศษความทรงจำที่แตกสลาย หนุ่มน้อยพยายามคลานถอย หลังแนบผนังปูนเย็นเยียบ มือเล็กสั่นจนแทบยกไม่ขึ้น สายตาตั้งรับเหมือนสัตว์น้อยจนมุม ชายในสูททรุดตัวลงช้าๆ เขาวางมือบนพื้นข้างหน้าไม่แตะต้องเด็ก เสียงหอบหนักปนสั่น ลูกอย่าเกลียดพ่อเลย คำพูดนั้นก้องสะท้อนในตรอก เย็นเยือกกว่าลมราตรี หนุ่มน้อยตัวสั่นหูอื้อ เหมือนโลกแคบลงจนเหลือเพียงหัวใจที่แตกสลาย หนุ่มน้อยเงยหน้าช้าๆ ดวงตาแดงก่ำวาววับด้วยน้ำตาและความเจ็บช้ำ เสียงสะอื้นหลุดออกมาเป็นถ้อยคำแข็งกร้าว ผมไม่เคยมีพ่อ น้ำเสียงคมกริบเหมือนมีดกรีดกลางอกคนฟัง ถ้อยคำสั้นๆแต่มหาศาลด้วยความเกลียดชังที่สะสม ชายในสูทหน้าชาวาบ หัวใจร่วงวูบเหมือนถูกควักออกมา เขายื่นมืออีกครั้งแต่ก็ต้องหยุดกลางอากาศ สายตาเจ็บปวดจนแทบหายใจไม่ออก หนุ่มน้อยกำหมัดแน่น เล็บจิกลงไปบนผิวมือจนเลือดซึม วันที่แม่ร้องไห้จนหลับไปทั้งน้ำตาคุณอยู่ที่ไหน เสียงเขาสั่นสะท้านแต่ทุกคำคือความจริงที่กรีดลึก ชายคนนั้นสะท้านไปทั้งร่าง ความทรงจำเก่าโหมกระหน่ำเหมือนพายุ ภาพวันที่เขาหันหลังจากบ้านหลังเล็ก เสียงร้องไห้ที่เขาเลือดจะเมิน บัดนี้ย้อนกลับมาลงโทษไม่เว้นวินาที อากาศในตรอกหนักอึ้ง เหมือนกำแพงทั้งสองข้างจะบีบเข้าหากัน หนุ่มน้อยน้ำตาไหลพราก แต่สายตายังแข็งกร้าวไม่ยอมอ่อนแรง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าอีกคู่ดังจากปลายตรอก เงาใครบางคนโผล่มาในความมืด เสียงทุ้มดังขึ้นก้อง เกิดอะไรขึ้นที่นี่ หนุ่มน้อยสะดุ้ง หันขวับไปมองทางปลายตรอก แสงไฟสลัวส่องให้เห็นร่างสูงใหญ่เดินเข้ามา ก้าวช้าแต่หนักแน่นทุกฝีเท้า ชายในสูทหันตาม ใบหน้าเคร่งเครียดขึ้นทันตา ดวงตาเต็มไปด้วยความระแวงระคนหวาดหวั่น ราวกับรู้จักเงานั้นดี ร่างปริศนาเข้าใกล้ เสียงลมหายใจดังแผ่วแต่กดดันราวกับจะบดขยี้อากาศ ในที่สุดก็หนีไม่พ้น คำพูดสั้นๆทำให้บรรยากาศเย็นเยือกยิ่งกว่าเดิม หนุ่มน้อยขมวดคิ้ว เขาไม่รู้จักชายแปลกหน้านี้ แต่สัมผัสได้ถึงพลังอำนาจบางอย่าง เหมือนคนที่เก็บความลับดำมืดไว้เต็มหัวใจ ชายในสูทกัดฟันกรอด เสียงต่ำลอดปลายฟัน แกมาที่นี่ทำไม ดวงตาคมสั่นระริกทั้งโกรธและหวาดหวั่น เหมือนถูกต้อนจนมุม หนุ่มน้อยกวาดตามองทั้งสองคน ความสับสนถาโถมเข้ามา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขารู้ทันทีว่ามีบางสิ่งใหญ่โตซ่อนอยู่ในเงามืดนี้ ร่างปริศนาหัวเราะแผ่ว เสียงแหบห้าวก้องสะท้อนในกำแพงแคบ เด็กคนนี้ไม่ควรได้มาเจอความจริง หนุ่มน้อยตัวสั่น เสียงหัวเราะนั้นก้องอยู่ในหู เหมือนเข็มทิ่มแทงใจจนหายใจไม่ทั่วท้อง ชายในสูทขยับตัวบังเด็กไว้ เงาของเขาทอดยาวทับร่างเล็กที่ยังนั่งชิดผนัง อย่าแตะต้องเขา เสียงหนักแน่นแต่แฝงด้วยความกลัวที่ซ่อนลึก ร่างปริศนาก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟส่องให้เห็นใบหน้าหยาบกร้านเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น ดวงตาคมแข็งเหมือนเหล็กกล้า เขากวาดมองเด็กอย่างเย็นชา นี่คือลูกของแกจริงๆใช่ไหม น้ำเสียงราบเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ตลาดทั้งตลาดอาจเงียบลงได้อีกหากใครได้ยินคำถามนี้ หนุ่มน้อยเบิกตากว้าง หัวใจเหมือนถูกบีบจนแน่น หูอื้อจนไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง ทุกสิ่งหมุนวนจนแทบจะล้มลงอีกครั้ง ชายในสูทหลบตา ริมฝีปากเม้มแน่นจนเลือดซึม ความจริงที่เขาเคยหนีกำลังถูกบีบให้เปิดโปง เสียงหอบหนักดังรัวเหมือนกลองศึกในอก ร่างปริศนาแค่นหัวเราะ หึไม่นึกเลยว่ามหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่จะมีมลทินซ่อนอยู่แบบนี้ คำพูดแทงลึกเหมือนมีด สะท้อนก้องในตรอกแคบจนเด็กแทบหยุดหายใจ หนุ่มน้อยเงยหน้ามองทั้งสองคน ดวงตาสั่นไหวเต็มไปด้วยความสับสน คำถามมากมายกดทับหัวใจ เขาอ้าปากช้าๆแต่เสียงที่ออกมาแทบไม่เป็นคำ พวกคุณกำลังปิดบังอะไรจากผมกันแน่ หนุ่มน้อยยืนนิ่ง หัวใจเต้นระส่ำเหมือนจะฉีกอก ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนทั้งโกรธทั้งเสียใจ ชายในสูทยังคงคุกเข่าตรงหน้า น้ำตาไหลอาบแก้มมือเอื้อมออกไป พ่อผิดเอง พ่อไม่อาจย้อนเวลาได้แต่พ่ออยากเริ่มต้นใหม่ เสียงนั้นสั่นสะท้านแต่จริงใจจนคนรอบข้างที่ลอบมองต่างหยุดหายใจ บรรยากาศในตรอกหนักอึ้งแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เปลือยเปล่า หนุ่มน้อยมองใบหน้าที่เต็มไปด้วยความทุกข์นั้น หัวใจเล็กๆที่ถูกกดทับด้วยความเกลียดชังเริ่มสั่นคลอน ภาพแม่ที่เคยร้องไห้ภาพความโดดเดี่ยวทุกคืน ปะทะกับภาพพ่อที่กำลังร่ำไห้ตรงหน้า เขากัดริมฝีปากจนเลือดซึม เสียงสั่นพร่าเปล่งออกมาผมยังไม่พร้อมให้อภัย ชายในสูทชะงักน้ำตาไหลหนักกว่าเดิม แต่เขาก้มหัวรับฟังอย่างยอมจำนน พ่อจะรอไม่ว่าจะนานแค่ไหนก็ตาม หนุ่มน้อยหอบหายใจแรง เขาเก็บขนมปังชิ้นที่เหลือไว้ในตะกร้า แล้วหันหลังเดินออกจากตรอก แสงแดดส่องกระทบตัวเล็กๆที่ก้าวไปด้วยหัวใจอันสั่นไหว ชายในสูทยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น สายตาจับจ้องเงาหลังลูกชายจนลับสายตา น้ำตาไหลรินแต่ริมฝีปากยังเอื้อนเอ่ยเบาๆ พ่อสัญญาว่าจะไม่หายไปอีก เรื่องราวในวันนั้น กลายเป็นบาดแผลและเป็นจุดเริ่มต้นของความจริง ที่ทั้งสองไม่อาจหลีกหนีแต่ต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญหน้าต่อไป